รู้ไหมการงีบเพียง 20 นาทีช่วยรีชาร์จสมองให้ตื่น วันนี้ Bewell Review มีไอเทมดีๆ มานำเสนอ ที่จะช่วยรีชาร์จสมองให้ตื่นพร้อมทำงานได้ตลอดเวลา ตัวนี้เลย Bewell nappillow หมอนงีบอเนกประสงค์ ไอเทมสำหรับคนวัยทำงานใช้งานง่ายๆ เพียงแค่สอดแขนไว้ใต้หมอน แล้วก็วางศีรษะลงบนหมอน แค่นี้ก็งีบหลับได้แบบสบายๆแล้ว เพราะการงีบเพียง 20 นาทีเนี่ยช่วยทำให้สมองเราตื่นตัว แถมยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสมองด้านความคิดสร้างสรรค์ได้มากถึง 34%เลยค่ะ และช่วยลดความเครียดทำให้ร่างกายกระตือรือร้นมากขึ้นอีกด้วย นอกจากจะทำหน้าที่เป็นหมอนงีบแล้วนะคะ ยังทำหน้าที่อื่นๆได้อีกด้วย นั่นก็คือรองแขน รองหน้าอกดันหลังขณะนั่งทำงานนั่นเองค่ะ แถมวัสดุนะคะเป็นเมมโมรี่โฟมแท้ คือมีความนุ่มแต่ไม่ยวบ แถมกระจายแรงกดทับได้ดีมากๆค่ะ ปลอกผ้าเขาเนี่ยเป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ คือสัมผัสนุ่มลื่นเย็นสบายมากๆ ถ้าเลอะเนี่ยก็สามารถถอดออกไปซักได้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นไอเทมที่มาช่วยคนวัยทำงานอย่างพวกเราค่ะ ถ้าสมองล้าหรือง่วงเนี่ยก็แนะนำให้งีบสักหน่อยนะคะ เพราะว่าจะทำให้สมองเราเนี่ยกลับมาสดชื่นอีกครั้งหนึ่ง เพราะเราเชื่อว่าเพียงแค่ปรับสิ่งเล็กๆ สุขภาพเราก็ดีขึ้นได้ หากใครสนใจหมอนงีบนะคะ ก็สามารถมาลองได้ที่หน้าร้าน Bewell หรือว่ากดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้สำหรับติดตามคลิปถัดไป แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย